เอาเลยครับก็สวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่เกม Dragon Raja นะครับแล้วก็กลับมาอยู่ผม Fumato เช่นเคยนะครับโอเคเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยก็คือวิธีการที่เราจะปลดล็อกสายเลือดระดับ S นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ quest แรกของมันคือทดสอบการต่อสู้นะครับมันมีให้เลือกอยู่สองอย่างคือเราต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราต้องไปตีอีเวนต์โลกกบฏผีชนะหรือว่าก็คือตีบอสแปดสิบที่หลายๆคนเขาเรียกกันนะครับ ส่วนวิธีที่สองนี่ก็คือ ไปผ่านด่านรหัสสิ้นโลกระดับความยากสูงสุดนะครับ คือไอ้หลายๆคนคงจะรู้แล้วไอ้รหัสสิ้นโลกเนี่ยระดับสี่ใครมันจะไปชนะวะคือมันยากมากๆเลยนะครับถ้าใครที่ค่าพลังแบบไม่ถึง ห้าหมื่นห้าพัน ไม่ถึง หกหมื่น เนี่ยคือลงไปขี้แตกขี้แตนเลยนะครับผมเลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปทำตัวอันแรกเนี่ยครับหรือก็คือไปตีบอสแปดสิบนั่นเอง spot ของบอสแปดสิบเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงที่สวนสนุกนะครับโอเคทุกคนเข้ามาใน map สวนสนุกนะครับอยู่ตรงบนขวานะครับกดเข้าไปปุ๊บ แล้วคุณก็กดมาที่ลานตรงกลางนะครับ ตรงแทบจะเป็นตรงกลางของ map เลยเห็นจุดที่ผมอยู่ใช่ไหมอันนี้คือจุดที่บอสจะเกิดนะครับ โอเคเวลาที่บอสเกิดเนี่ยก็จะเป็นตอนเที่ยงครึ่งนะครับกับสี่ทุ่มครึ่งนะครับมีสองเวลา สำหรับผมเนี่ยตีเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัว quest อันแรกก็เลยติ๊กถูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูไอตัว quest ที่สองกันเลย quest ที่สองคืออัปเกรดพาหนะให้ขึ้นระดับ A นะครับ quest นี้เนี่ยไม่ยากเท่ากับ quest แรกสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพาหนะผม โอเคมาถึงกันแล้วนะครับเรากดเลื่อนขั้นไปเลยเราเลื่อนขั้นให้ตรงนี้ max ปุ๊บแล้วมันก็จะคือมัน max เมื่อไหร่มันจะมีขึ้นให้เราอัปเกรดเป็น level A เองนะครับส่วนของผมเนี่ยยังไม่ปลดล็อกนะครับเพราะว่าของไม่พอนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมเนี่ยน่าจะปลดล็อกสายเลือดระดับ S แล้วเดี๋ยวก็จะแนะนำกันอีกทีหนึ่งสำหรับวิธีการปลดล็อกสายเลือดระดับ S นะครับ quest แรกหลายๆคนที่ติดกันผมแนะนำให้พวกคุณมารอทำตัวตีบอสแปดสิบนะครับมันจะง่ายกว่าเยอะมากๆเพราะว่าคุณเนี่ยถ้าคุณไม่มีตี้ที่แบบแบกคุณจริงๆผมรับรองว่าคุณแทบจะ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่คุณจะผ่านในเลเวลตอนนี้นะครับเลเวลตอนนี้ผมอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับค่าพลังก็ยังอยู่แค่ สี่หมื่นหกพัน นะครับเพราะว่าตอนนี้ผม ทั้งเงินทั้งเพชรเนี่ยเหลือกระจ้อยร่อยสุดๆเลยนะครับคือจะเห็นได้ว่าเพชรผมเหลือแค่สองร้อยโกลเนี่ยเหลือกันแค่ ห้าพันห้าร้อย คือผมแทบจะไม่มีตังไปอัพอะไรอีกแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับใครที่ได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกันมาถึง สี่ร้อย Subscriber กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ